ขอต้อนรับและก็นำพาคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศรายการรอยยิ้มสุขภาพกับผมหนุ่มยศสุนทรนะครับวันนี้เดินทางมาที่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพบปะกับคุณพ่อท่านหนึ่งมีปัญหาสุขภาพนะครับหลังจากดื่มสมุนไพรข้าวตองไปแล้วผลตอบรับดีขึ้นน้อยหลายส่ำใดนะครับมื้อนี้เฮาสิมาติดตามคุณพ่อท่านนี้ไปนำกัน แต่ว่าหนุ่มยศสุนทรบ่ได้มาผู้เดียวครับมาพร้อมกับนักจัดรายการรูปรอที่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮานะครับขอเชิญนักจัดรายการแนะนำตัวทักทายคุณผู้ฟังทางบ้านนะครับ
ครับสวัสดีครับแฟนรายการทุกท่านนะครับเนอกที่รับฟังรายการอยู่ตอนนี้มื้อนี้ผู้ข่าเองกับก้องวรัญญูครับผมมีโอกาสมาเยี่ยมยามถามข่าวคุณพ่อท่านหนึ่งที่มีอาการป่วยก่อนที่สิดื่มข้าวตอกแล้วก็หลังจากที่ดื่มข้าวตอกลงไปแล้วมีความรู้สึกจังใดมื้อนี้สิมาเว้าสู่แฟนรายการฟังกันแล้วกันนะครับเนาะชื่อว่าคุณพ่อสารกันแล้วกันนะครับ
ครับผมขสันกะขอเชิญคุณพ่อแนะนำตัวเจ้าของก่อนนะครับพ่อชื่อหยังครับพ่อ
พ่อประสานครับ
พ่อประสานนามสกุล
นามสกุลวาลิน
ครับพ่อประสานอายุจักปีแล้ว
35 ปี
อายุเฮ้
53 ครับ
โอ้53 ปี แม่มีการเล่นหมู่ก่อนอีกเนาะพ่อนี่เนาะครับ53 ปีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับอยู่บ้านเลขที่หยังครับพ่อ
149ครับ
149หมู่
หมู่
บ้าน
5บ้านหัน
ตำบล
ตำบลขวาว
อำเภอ
อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดเฮานะครับปกตินี่ประกอบอาชีพหยังเนี่ยล่ะครับพ่อ
ครับ ทำนาครับ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่ว่าก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าเฮ็ดนาบ่ได้เลย
ครับ ครับ
ลุกไปไสมาไสบ่ได้เลยแม่นบ่
ลุกใส่มาใส่อะไรนั่งก็ย่างไปก็ตอดออกไปครับ
ครับ ตอดไป
ตอดไป
นะครับเป็นจังไดครับคือเป็นจังซั่นครับพ่อมีอาการทุกข์ทรมานจักอย่างแหน่หนึ่งเป็นหยังเกาะ
เป็นขาครับ
ขา
ขานี่ปวด
นี่ปวด
ครับไปเอ็กซเรย์เบิ่งน้ำหมอก็ว่ากระดูกร้าวครับ
ครับ กระดูกร้าวกระดูกร้าวหลายบ่ครับพ่อ
ครับ ก็ หลายเติบอยู่ครับ
หลายเติบเลย
ครับ
ไปประสบอุบัติเหตุบ่หรือจังได
บ่ครับอยู่ซื่อก็เป็น
อยู่ซื่อก็เป็นร้าวขึ้นมาเนี่ย
ครับ ครับอยู่กับโพกนี่นะครับ
กระดูกร้าวกระดูกเสื่อมไปซะแล้วเนาะ
ครับ
ครับปวดแห้งบ่ครับพ่อ
ปวดครับมึนซ่าไปเบิดครับขา
ปวดแล้วก็มึนซ่าพร้อม
ครับ
ปวดแห้งจนมึนจนซ่าจังซี่บ่
ครับ ย่างไปก็นั่งตอดไปเอาครับ
ย่างไปนี่ตอดเอา
ตอดเอาย่างบ่ได้ครับ
โอ้ย่างบ่ได้เลย
ครับ
หวี
ไปหาหมอก็ต้องซูมไปเอาครับ
ไปหาหมอนี่ก็ส้มเอา
ครับหมอมองใดก็ไปเบิด
มองได้เนี่ยล่ะครับจังหวัดใดเนี่ย
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดยโสก็ไป
ครับก็ไปเลาะมาเบิดแล้ว
ไปว่ามันเบิดครับ
ครับพี่น้องบ้านหันนี่เห็นกันเบิดบ้านอยู่บ่ครับนี่
เห็นเบิดครับ
เห็นเบิดเลย
ครับ
ข้าเจ้าบ่ว่าให้เฮาคักซะบ่ <laughs> พ่อประสานนึงสินะครับข้าเจ้าบ่พากันท้วงแน่บ่ฮะ
ท่วงอยู่ครับ
ข้าเจ้าพากันท้วงว่าจังได๋นะครับพ่อ
ท่วงว่า มันสารเศร้าหรอตอนนี้ว่าซั่น
ฮะบ่แม่นก่อนอันนั้นแหมก่อนที่เจ็บหนักๆใช่ไหม
โอ้ย ก่อนนั้นเพิ่นว่าท่วง ว่าไปบ่ได้หรอครับ
ไปบ่ได้
ไปบ่ได้ว่าสิให้อัน ผู้ช่วยไว้ไปเฮ็ดคนพิการให้ครับ <laughs> ครับ
ว่าสิไปขึ้นทะเบียนเป็นคนพิการ โอ้เป็นตาภูมิใจนะพ่อ
<laughs> ไปมาบ่ได้ครับไปไสก็ไปบ่ได้
ไปไสมาไสบ่ได้นี่อึดอัดบ่ครับพ่อ
อึดอัดครับ
ประมาณจักปีแล้วเป็นมานี่โดนยัง
ในราว3 เดือน
อ๋อ3 เดือนเท่านั้นเอง
ครับ
ครับระหว่าง3 เดือนนี่ใจบ่ขาดซะบ่
<laughs> ไปไสมาไสบ่ได้เลย
เอาแต่กี้นี่ไปไสมาไสได้แม่นบ่
ครับ
นะครับแต่กี้เฮ็ดเวียกได้
ได้
ครับบัดนี้อาการเริ่มแรกเลยเนี่ยครับก่อนที่จะถึงกับขั้นตอดไปตอดมานี่มันมีอาการซอเข่าว่าจังไดแหน่
ที่แรกมันปวดครับปวด
ปวด
แล้วก็ไปหาหมอ
ไปหาหมอ
ครับ
ครับ
ก็ไปเอ็กซเรย์เบิ่งเขาก็ว่าลูกกระดูกมันร้าว
ครับ บัดนี้นะครับมันก็ค่อยๆปวดขึ้นจังซี่บ่ครับปวดถี่ขึ้นจังซี่บ่
ครับ ปวดแล้วก็มึนชาครับ
ปวดแล้วก็มึนชา
ครับ
เป็นหนักๆขึ้นเรื่อยๆจังซี่บ่ฮะ
ครับ
ภายใน2 เดือน3 เดือนนี่ย่างบ่ไสมาไสบ่ได้เลย
บ่ครับ
บัดทีนี้นะครับคุณพ่อเฮ็ดจั่งใดจั่งใดมารู้จักกับสมุนไพรคาวตองได้ครับ
แม่นบ้านหนึ่งบ้านโนนแพงครับมาเพิ่นมาบุญเพิ่นเลยบอกว่ายานี่ดีเลยครับ
หือแม่นยาอยู่บ่
<laughs> ว่าอัน ข้าวตองดีว่าซั่นเพิ่นก็เลยแนะนำก็เลยไป
คาวตองเนาะ ครับ
ซื้อมากินครับ
ครับซื้อมากินว่าติ
ครับ
กะผู้ใดเป็นคนเอามาส่งให้ครับบัดนี้
อันกล้องสรัญยูครับโต
บ่าวก้องวรัญยูนี่บ่
ครับ
ครับบัดนี้พอได้สมุนไพรคาวตองมาแล้วก่อนสิกินนี่นะครับมีความเชื่อมั่นแหน่บ่ล่ะครับจักนิดหนึ่งว่ามันสิไข้ขึ้นนะญ้อนนั่นนะ
นี่ ก็ว่าสิไข้ล่ะครับค่อยกิน
ค่อยกินเนาะ
ครับ
ไป
กินขวดที่แรกก็บ่ปานใด ขวดสองมาก็ว่ามันไข้เศร้าแล้ววะครับขวดสอง
ที่แรกกินเข้าไปนี่มันซูนบ่พ่อ
ศูนย์ครับ
ซูนแบบใดแน่
ศูนย์ครับมองใดมันเป็นมันสิ ปวดครับ
ปวด ปกติก็ปวดอยู่แล้วบ่แม่นซะบ่
ปวดแห้งก้อนนั่นครับ
ปวดแรงกว่าเก่าอีกบ่
ครับ
ปวดถี่ขึ้นบ่
ปวดที่ขึ้นนะครับ
ถี่ขึ้นนำปวดแรงกว่าเก่านำ
ครับ
อ้าว
เบากล้องเลยว่ามันปวดนี่ต้องกินไปเลยว่าซั่นผมก็กินไปเลยครับ
อ๋อ ครับบ่าวก้องบอกก่อนแล้ว
ครับ
ว่าถ้ากินแล้วซูนนี่บ่ต้องย้าน
ครับ
พ่อก็เลยบ่ย้านจังซี่บ่
ครับ
ก็เลยกินต่อเนื่องไปเลย
กินต่อเนื่องไปเลย
ซูนปวดนี่ปวดแรงส่ำใดครับพ่อในความรู้สึกของเรานี่
ปวดอ๋อจะว่าได้ค้านครับ
จนบ่ได้คลาน
<laughs> ค้านไปเลย ก็
ครับแต่เก่านี่พอตอดได้บัดนี้คลานเอาเลย
ครับมันไม่กินยานี่ค้านนะ
โอ้ คาวตอง
ที่แรก
ครับ กินไปแล้วนี่นะครับประมาณจักมื้อมันจั่งอาการซูนมันจั่งค่อยๆมายออกคลายออก
กินไปในเหล้าเบิดเครื่องขวดแล้วครับ
ราวๆครึ่งขวด
ครับก็ค่อยไม้ออก
มายออกมันอ่อนลงสิบ่หรือจั่งใด
ครับ มันพอลงมันเศร้าคอยเศร้าปวดไปไหมครับ
ค่อยๆปวดน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆจั่งซี้บ่
ครับ
นะครับประมาณ15มื้อ
ครับ
ครับบัดทีนี้พออาการที่ว่าปวดนี่คลายออกมายออกไปแล้วนะครับมันมีอาการที่เรารู้สึกในร่างกายที่มันดีขึ้นในส่วนใดแหน่
มันก็ค่อยดีขึ้นมึนซ่าก็ค่อย เศร้ามึนเศร้าหยังไปครับ
ตะกี้มันมึนซ่าส่ำใดตะกี้
มึนซาขานี่หยิกบ่เก็บเลยครับ
ยิกบ่เจ็บ
<laughs> ครับ
บ่ได้เลย
ครับ
ครับยุงกัดนี่ก็บ่รู้สึก
บ่ครับ
ครับ เอามีดมาเจาะนี่ก็คือสิบ่รู้สึกอะเนาะ
ครับ
เออบรรยากาศมึนซ่ามันค่อยๆดีขึ้นบ่จั่งใด
ค่อยดีขึ้นดีขึ้นวันนี้ผมก็ค่อยซักไม้กระเท่าย่างได้เลยครับบ้านนี้ซักไม้กระเท่า
ฮะ ซักไม้กระเท่า
ครับย่าง
ซักไม้กระเท่านี่ประมาณจักมื้อหลังจากกินไปแล้ว
นี่ แล้ว15 มื้อนี่ครับ
15มื้อ
ครับ
ก็บ่โดนตัวเนี่ย
ครับ
ครับใส่ไม้กระเท่าซักขึ้นเลย
วันนี้ ซักย่างน้ำเงี้ยนี่ครับ
ครับ แม่บ้านบ่ตกใจซะบ่ครับ
<laughs>
บ่จ้ะ
บ่ตกใจบ่อ้าวๆใส่ไม้ซักกระเท่าขึ้นแล้วจั่งซี้นะ
บ่จ้ะก็ว่าสิไข้ๆขึ้นว่าซั่นดอกว่า
สิคล้ายๆขึ้นจั่งซี้เนาะ
จ้ะก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้น
ครับ ค่อยดีขึ้นพัดตั้งแต่เห็นพ่อบ้านนะครับเริ่มใส่ไม้กระเท่าซักเอาเจ้าตัวเจ้าของยืนขึ้นจั่งซี้นะครับรู้สึกจั่งใดครับตอนนั้นเนี่ย
จ้ะ ก็รู้สึกว่าก็ สิไข้ขึ้นว่าก็สิดีไปดอกติว่าคิดว่าอยู่
เป็นตาดีไปดอกเนาะ
ดีไปเรื่อยๆอะ
ครับเป็นตามีความหวังขึ้นบ่ครับ
จ้ะ
เอานะครับหลังจากที่ใส่ไม้ซักกระเท่าซักเจ้าของขึ้นแล้วนะครับเฮ็ดจั่งใดต่อครับบัดนี้
ก็ย่างค่อยย่างไปย่างมาแหละครับ
ค่อยย่างไปย่างมา
ครับ
หัดย่างใหม่ซะบ่ครับพ่อฮ้วย
หัดย่างใหม่
มาสร้างว่าแท้
หัดย่างครับ
เป็นจั่งใดนะครับรู้สึกว่าได้มาหัดย่างตอนอายุ53ปีนี่นะ
ขา
ย่างไปย่างมา
ครับ
ย่างได้ไปไกลบ่ล่ะครับพ่อ
ก็ยืนย่างน้ำเฮี้ยนนี่แหละครับย่างกลับไปกลับมา
ย่างวนไปวนมาจั่งซี้เนาะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นนี่นะครับได้ถิ่มไม้เท้าบ่
หลังจากนั้นเบิดกวดที่สองกวดที่อันแรกนี่ครับวันนี้ก็เลย ที่ไม้กันเท่าครับกวดที่สอง
คนที่สองนี่ถิ่มไม้กระเท้าเลย
ครับ
ครับแล้วก็ย่างแบบแข็งแรงเลย
ย่างไปเล่นน้ำพี่น้องๆตามหมู่บ้านครับ
ครับรู้สึกใจดีขึ้นแหน่บ่ครับพ่อ
ครับดีครับ
แต่กี้บ่คิดว่าสิกลับมาย่าง
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ย่างได้แล้ว
ครับ
ครับใจดีแล้วก็เลยย่างไปเยี่ยมผู้นั้นเยี่ยมผู้นี้
ครับ
ไปย่างเยี่ยมแม่ใหญ่ศรี
ย่างไปเบิ่งพี่น้องๆไปว่าอ๋อพยาสารย่างได้ต้นนี้ว่าซั่น
พ่อใหญ่หำแม่นซั่นเนาะ เออครับ
บ่ได้ไปเฮ็ดคนพิการดอก
ไปบ้านผู้ใดแหน่ล่ะเอาไปเยี่ยมไปยาม
พยายามผู้ช่วยแน่ไม่ใช่เหวยไม่ใช่เลื่อนแน่
ผู้ซอยหยังชื่อเลา
กำพันครับ
ผู้ซอยคำพันธ์ผู้ซอยคำพันธ์เราเห็นย่างไปหาเราบ่ตกใจซะบ่
ครับ ตกใจ
เราว่าจั่งใดแหน่ล่ะครับ
บ่ได้ไปเฮ็ดคนพิการดอก
โอ้
ตะกี้เพิ่นว่าเฮ็ดเพิ่นว่า
คนพิการแม่กัน
ไปบ่ได้นะครับเพราะว่าพาไปเฮ็ดคนพิการ
อืม ครับบัดนี้ไปเยี่ยมผู้ใดอีกเกาะบัดนี้
เพิ่นไม่ใช่เลื่อน
แม่ใหญ่เลิศระหว่างใดบัดนี้
ไม่ใช่เลื่อนก็ สารย่างได้ดีแล้วต้นนี้ว่าซั่น
เออครับย่างได้บ่เขาบ่ถามบ่ไปเฮ็ดหยังมาบ่ถามบ่
เขาเพิ่นก็ว่ากินข้าวตองนี่แหละครับ
ก็บอกเขาเจ้าไปนำแม่นบ่ครับ
ครับ
ไปหาผู้ใดอีกบัดนี้
ไปหาแม่ใหญ่ดมมันนี่แหละเพิ่นก็
บ่ เออแม่ใหญ่ดมผู้ใดนี่บ่ผู้เสื้อชมพูนี่บ่
ครับแม่ใหญ่ดม
อ๋อแม่ใหญ่ดมว่าจั่งใดนะบัดแม่ใหญ่ดม
เจ้าแม่ยายดมนี่ก็ว่าดีนะว้ามาสิดีแต่สั่นคันห้าเจ้าดี สิอันแม่ก็สิซื้อกินยักขวดเบิ่งกันนะสั่นเชื่อว่าแม่สิตัดสิได้พูดไปหาไปมีแต่ว่าแพงเบากล้องนี่ขายแพงน้องฮอดบ่ได้ซีมน้องหามาให้ซีมเลย ผู้ใดอยากซื้อน้ำเบากล้องมาแม่ให้เขาซีมเบิดยังอยู่หน่อยๆนึงแม่
ครับผม บัดนี้นะครับคุณพ่อครับ
ให้เขากินไปเลย
หลังจากที่กินข้าวตองไปแล้วนะครับได้ทิมไม้ไปแล้วนี่เนาะ
ครับ
นะครับประมาณขวดที่ นี่นะครับอยากจะถามคุณพ่อตรงๆนะครับว่ารู้สึกพอใจบ่
ครับ พอใจครับ
พอใจน้อยหลายส่ำใด เอาจังซี่เอาถ้าวัดเป็นคะแนนความรู้สึกคะแนนเต็มร้อยอยากจะให้กับสมุนไพรข้าวตองจักคะแนนครับพ่อ
90พุ่นละครับ
ให้ 90คะแนนเลยบ่
ครับ
โอ้ <laughs> จงไว้หยัง10คะแนนนะ
<laughs>
<laughs> จงไว้ถ้าแล่นหันก่อนแม่นบ่
เรียนหันก่อน
ครับครับ
โอ้ย
ไอ้ละเกี่ยวเขา
ตอนนี้ผมก็ไปให้ไปหน้าได้
<laughs> บ่
ทุกหมองครับ ไปเฮ็ดเวียกได้ครับ
เฮ็ดเวียกได้ ไปเฮ็ดอีหยังเนี่ยไปหน้าไปจอบเบิ่งป่าเรื่องใด
ไปหน้าไป ถางกันแท้กัน
ไปถางกันแท้เลย
<laughs> ครับ ครับ
โอ้นึกว่าไปจอบเบิ่งป่ามันหยอกกันซื่อๆว่าติ
ถางหญ้าถางหยังครับ
ครับ
ไปให้ไปหน้าไปอัดน้ำอัดไหนไปได้เบิด
ครับบ่พื้นสมุนไพรข้าวตองราคา1,200ก็บ่ถือว่าถูกเด้
ครับ
พี่น้องบ้านเฮาเศรษฐกิจซุมื้อนี้แม่นบ่ล่ะนะครับอยากจะถามคุณพ่อแหน่ว่าราคา1,200ในความรู้สึกของเฮานี่คิดว่าคุ้มค่าเงินบ่
คุ้มค่าครับ ที่แรกก็แพงอยู่ครับ
แพง ที่แรกนี่แพงอยู่
ครับบัดมากินแล้ว มันถูกมันก็เลยบ่แพงครับ
บ่แพงตอนนี้กินมาจักขวดแล้ว
เบิด 2 ขวดครึ่งครับ
2 ขวดครึ่งก็คือขวดที่3กำลังกินข้าวอยู่
ครับ
อ๋อนะครับก็คือขวดที่2กับขวดที่3นี่บ่แพงส่ำขวดแรกแม่นบ่
ครับขวดที่แรกนี่แพงครับ
เอาแต่ว่าขวดแรกซื้อเท่าใด
1,200ครับ
ขวดที่2ซื้อเท่าใด
กับ 1,200 กันนะครับ
ขวดที่3 ซื้อเท่าใด
1,200
เอ้ามันก็ถือกว่ากันมันในขวดนี้
<laughs> มันถือครับ เพราะว่ามันถือโรคกับเฮาครับ
ในความรู้สึก
ไปหาหมอเบิดหลายกว่านี้ครับ
ค่ะสิขาย 2,500คือเขาก็
โอ้ย ไปซื้อเลขกับเบิดหลายกว่านี้แม่นบ่เอาจังซี่นะครับซอยฝากความไปหาผู้ที่เพิ่นยังบ่มั่นใจนะครับอาจสิเป็นกระดูกร้าวคล้ายๆกันนะพ่อนะครับเจ็บขาแห้งมึนซ่าน้ำขาแห้งฟังรายการแล้วกำลังมีความหวังแต่ว่ายังบ่กล้าตัดสินใจซอยเชิญชวนเขาเจ้าหันมาดื่มสมุนไพรข้าวตองจะได้สุขภาพดีคือพ่อนะครับฝากผ่านรายการเลยครับพ่อ
ครับ
พี่น้องเอ้ยจังซี่นะ
<laughs> พี่น้องเอ้ยอันข้าวตองนี่ดีดี
อืม
เดี๋ยวนี้เพิ่นมาสัมภาษณ์
ดีอีหลี
อันเป็นโรคกันยังผมนี่ก็
อยู่ใช่ไหม หลานสาวคอยไปใส่นอ
ปวดแข้งปวดขานี่กระดูกผมก็ร้าว
ครับ
มึนซ่าผมนี่ได้ค้านไปเอาครับ
ครับ
<laughs> บัดนี้ก็เลยมากินข้าวตองนี่ก็เลยดีขึ้นเบิด
ข้าวสองเนี่ยยังมาเศร้า ไปได้
อืม
แค่2 ขวดก็เศร้าครับ ขวดที่3นี่ก็มือกินมือบ่กินเดี๋ยวนี้ไปให้ไปหน้าก็ได้ขี่รถจักรยานอ้อมบ้านเลย
ฝาก <laughs> โอ้ย
<laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้
ครับ
ตะกี้ขานี่จังบ่ได้
บ่ต้องพากันเสียดายตังค์ดอกเนาะ
ครับ
ซื้อเลขบ่หลายกว่านั้น แม่นบ่ครับ
ที่แรกก็แพงอยู่มันมากินถือโรคถือไข้นี่ก็ดี
ที่เพิ่นพอบ่มาเนี่ยครับ
ดีหลีครับข้าวตอง
ดีอีหลีเนาะโอ้คำนี้สั้นๆเลยนะครับได้ใจความแต่ว่าที่นุ่มที่มีสุนทรกับบ่าวก้องมาเยี่ยมคุณพ่อมื้อนี้นะครับมาจ้างคุณพ่อเว้าจักบาทครับพ่อ
ครับ บ่ได้จ้างหยังครับ
บ่ได้จ้างเว้า
เอาจากใจเลยครับ
มาจากใจจากความรู้สึกเฮานี่แหละเนาะ
ครับบ่าวกล้องมาส่งยาบ่เช้าก็เลย
ครับ
พญสารย่างได้อยู่ตัวนี้เดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์
บ่าวก้อง
<laughs> นั่นนะ
ครับบ่าวก้องบ่งงซะบ่ครับที่แรกมาเห็น
โอ้ยงงเหรอครับที่แรกเนาะ
งงแม่นบ่
ตอนแรกมาซื้อมาส่งเพิ่นมื้อแรกนะครับเห็นเพิ่นตอนอยู่ในศาสตร์เนี่ยนั่งอยู่นี่แหละนั่งในศาสตร์นี่แหละ
อืม ครับ
เวลาเพิ่นสิลุกขึ้นเอามือค้ำไว้นะครับย่างคอยย่างไปคือยัง
เอ้ย
คือจั่งคนพิการคือเพิ่นว่านะครับ
มีตนบ่เห็นที่แรกนี่
ไว้สงสารนะครับเพราะว่าเฮ็ดจั่งใดน้อเนาะเป็นหนักบัดนี้สิเซาบ่น้อเนี่ยว่ามามื้อแรกก็ยังอันนี้ตื่นๆคือกันว่าเพิ่นเป็นหนักกว่านี้
<laughs> เออ
แต่ว่าเพิ่นก็สู้ครับโอ้สู้กินผมบอกเพิ่นว่ากินไปเรื่อยเด้อครับว่าซั่นดอก
สู่กิน ขนาดปวดก็ยังอดทนเนาะ
ครับ
นี่แหละครับ
อดทน
ในเมื่อเป็นธรรมดานะครับในเมื่อ ฟ้าก่อนสิแจ้งนะครับในช่วงที่ฝนตกคือคะนองอยู่นี่เนาะนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นนี่ฟ้าเมื่อสิแจ้งก็สิเป็นทางสว่างทางสดใสเป็นความหวังให้กับเฮาคือจังเช่นเดียวกันกับคุณพ่อประสานนะครับที่อดทนเจ็บอดทนปวดในช่วงที่สมุนไพรข้าวตองกระทุงกินจนกระทั่งใจแข็งกินจนกระทั่งอาการคลายออกไม่ออกแล้วก็กลับมามีสุขภาพดีเฮ็ดเวียกได้แบบนี้นะครับเท่าซุมื้อนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ครับอยากจะให้คุณพ่อนะครับซอยฝากซื้อและก็ที่อยู่แน่บ่เทื่อพี่น้องบ้านไกลเรือนเคียงพี่น้องอำเภอเสลภูมินะครับทุ่งเขาหลวงอัศมาศจังซี่นะครับยโสธรจังซี่นะ หนองพอกโพนทองนี่เขาเจ้าอยากมาเยี่ยมมายาม บางเทื่ออยากเหมารถมาเบิ่งมา ถามอีหลีมันแม่นอีหลีบ่จังซี่นะครับพ่อยินดีบ่ครับพ่อต้อนรับ
ยินดียินดีครับ
ยินดีต้อนรับเนาะ
ครับ
ก็ซั่นพ่อซอยบอกชื่อและก็ที่อยู่นะครับพ่อ
ครับพ่อประสานวาลินครับ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่149บ้านหัน
ครับ
ตำบลขวอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดเฮาเนาะ
ครับ
ลาบาดนี้บ่เทื่อเขาเจ้าอยู่ทางไกลนะครับต่างจังหวัดใกล้ๆพุ่นนะครับอยากโทรศัพท์มาสอบถามได้บ่พ่อ
ได้ครับ
เบอร์โทรศัพท์พ่อเบอร์หยังครับ
เบอร์โทรศัพท์ 0873400135 ครับ
ครับผมก็ขอขอบพระคุณคุณพ่อหลายๆนะครับที่ได้ให้เกียรติมาบอกคุยร่วมรายการกับหนุ่มยศสุนทรในรายการรอยยิ้มสุขภาพพร้อมกับหนุ่มก้องวรัญญูในมื้อนี้นะครับก็ขอให้คุณพ่อประสานมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงยิ่งๆขึ้นไปอย่าเจ็บอย่าจนนะครับอาการอันใดที่มันยังหลงเหลืออยู่ก็ขอให้คลายออกไม่ออกจนกระทั่งเป็นปกติเลยนะครับจากที่ตอดมาจนกระทั่งมาย่างได้ต่อไปก็ขอเรียนหันๆนะพ่อ
ครับ
<laughs> ขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ